น้องอันนี้ก็เป็นเครือที่สองเด้อค่ะ กับบ่ท่านได้แก่ดอกค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็สิบเอ็ดหวีคือกันนะคะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่กะ มาถ่ายเพิ่นเบิงเนาะค่ะ มันก็บ่ท่านได้แก่ดอกเครือนั่นแก่แห้งเด้อค่ะ เครือนี้ก็จะอาจจะเป็นเดือนหน้าเด้อค่ะ กันยายังสิตัดค่ะ สาวอยู่กะมาพามาเบิงเนาะค่ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ เครือยาวเด้อค่ะกล้วยเขียวมาแต่บ้านแม่ค่ะ เอาพันธุ์มาแต่ร้อยเอ็ดเด้อค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เครือแรกเด้อค่ะ อยู่ติดกับถมปลาอ้อยเด้อค่ะ ค่ะ หวีใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องนี่นะก็ค่ะ เขาบ่ทันได้แก่ที่ดอกเขากำลังเริ่มค่ะ เริ่มมีเนื้อค่ะ แต่ว่าเครือนั้นมันส่งแก่ละค่ะ สาวอยู่ก็มาไทยพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ยมีแต่เครือใหญ่ๆเด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อมาเบิ่งกล้วยเขียวกับสาวอยู่ค่ะ หวีใหญ่เด้อค่ะ แต่ต้นซุกสาวอยู่กับสิทายให้เบิ่งอีกค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอีสานโคราชหากินเนาะค่ะ หวัดดี เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเด้อค่ะมาพบกับสาวอยู่ค่ะมื้อนี้สาวอยู่ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อค่ะกล้วยเขียวค่ะกำลังสิแก่เด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เครือแรกเด้อค่ะ สาวอยู่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ เขากำลังออกเครือแรกค่ะ พี่น้องค่ะ มารับชมกับสาวอยู่เด้อช่องอีสานโคราชหากินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวอยู่นำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่พามาเบิงเด้อค่ะเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิงต้นสุกเด้อค่ะ อันนี้กำลังสิแก่เด้อค่ะก็เลยมาถ่ายหมู่เพิ่นเด้อค่ะหวีใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะ มีอยู่สองเครือเลยค่ะในกระท่อมค่ะ ค่ะ เครือนี้ก็ใหญ่เติบเด้อค่ะ พี่น้อง เครือนี้มีอยู่สิบเอ็ดหวีเด้อค่ะ ค่ะสิบเอ็ดหวีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กับผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงเนาะอยากให้เบิงค่ะกล้วยเขียวยักษ์ใหญ่เด้อค่ะ มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ สาวโคราชค่ะ <laughs> บอกง่ายๆอยากโชว์กล้วยเขียวค่ะ <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ พี่น้อง <laughs> ขอหยอกเด้อค่ะ <laughs> ค่ะหวีใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย สาวยุพามาเบิ่งเนาะค่ะ มีอยู่สองเครือเด้อค่ะ ติดกระท่อมค่ะ เครือนี้ก็เริ่มสิแก่แล้วเด้อค่ะ สิ้นเดือนก็สิได้ตัดแล้วค่ะ พี่น้อง แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกต้นสุกเด้อค่ะ หวีเขาใหญ่แห้งแห้งค่ะ ค่ะพี่น้อง เขาอยู่ดุดมามันอยู่ในป่าอ้อยเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ที่เริ่มแก่แล้วค่ะ โอ้ หน่วยก็ใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็บ่ทันได้เต็มที่ค่ะ พี่น้องค่ะ เขาอยู่ก็เลยมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นอยากเห็นเนาะค่ะ ลักษณะเป็นแบบไหนเนาะ ออกปีออกหน่วยไก่สิแก่แล้วค่ะ ค่ะ อีกสิ้นเดือนสาวอยู่กับตาแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่สิบสามเนาะค่ะ ค่ะ หวีใหญ่เด้อพี่น้องแล้วว่าสุกเป็นแซ่บหวานค่ะ มาเบิ่งกล้วยหวียักษ์ใหญ่เด้อก็สาวอยู่ค่ะ เราอยู่ก็ใส่ปุ๋ยค่ะบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่งามค่ะ ลูกก็บ่ใหญ่ค่ะ อันนี้เครือแรกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ใกล้สิแก่แล้วค่ะ แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ พี่น้อง สาวอยู่สิพาไปเบิ่งอีกเครือหนึ่งค่ะ สีมันไล่เลี่ยกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เครือนี้ก็หวีใหญ่เด้อค่ะ สิบเอ็ดหวีค่ะ น้อง สาวอยู่กะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะโอ้สะอ้อนกล้วยเขียวเนาะค่ะ นี่ยังบ่ทันได้แก่เด้อค่ะพี่น้อง เอาหวีใหญ่แก่เต่งสิซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องสาวอยู่กะ ถ่ายเพิ่นเนาะเพิ่นอยากเห็นเนาะค่ะบางคนก็บ่เคยเห็นเด้อค่ะกล้วยหวีใหญ่ๆค่ะ ค่ะ อ้อนค่ะพี่น้อง อยู่ในป่าอ้อยเด้อค่ะสองเครือเด้อค่ะ ติดกระท่อมค่ะ สุกแล้วจะหวานแซ่บขึ้นน้ำตาลเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีสุดใหญ่สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง สะออดกล้วยเขียวสาวอยู่บ่ค่ะมาเด้อค่ะ ชอบคนนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งเด้อค่ะให้สาวอยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้สาวอยู่ในค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่พามาเบิ่งกล้วยหวีใหญ่เนาะยักษ์ใหญ่ค่ะ มีสองเครือแหละค่ะติดกระท่อม อ้อนบ่ค่ะพี่น้องค่ะหวีใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เครือนี่ใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องหวีใหญ่ค่ะแต่ยังบ่เต่งตึงเด้อค่ะ ของพระท่านได้แก่ดีเด้อค่ะพามาเบิ่งค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ สาวอยู่ก็ฝากให้เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ